ก็สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ ตอนนี้ก็มาอยู่กับผมในมังงะเรื่องจักรพรรดินิรันดร์กาลไร้เทียมทานนะครับ เอาละถ้าพร้อมแล้วก็ไปเริ่มรับชมกันเลยครับ และก็เปิดระดับเสียงให้สุดด้วยนะครับ เพราะว่าผมค่อนข้างจะพูดเบานะคลิปนี้ ณ โรงฝึกตระกูลเย่ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกันว่าเหล่าจอมยุทธคือใคร โดยเหล่าจอมยุทธหรือผู้ฝึกตนนั้นต่างมีพลังที่ทัดเทียมมิได้ และยังมีร่างกายที่แข็งแกร่งเสมือนเป็นอมตะ จอมยุทธขั้นที่หนึ่งนั้นจะมีพละกำลังและความเร็วที่สูงกว่ามนุษย์ทั่วไปเป็นอย่างมาก และบางคนสามารถวิ่งเร็วกว่าสายฟ้า หรือมีพลังที่สามารถบดขยี้หัวของหมาป่าตาบได้อย่างง่ายดาย ส่วนผู้ฝึกตนที่บรรลุยวนชุนสองได้นั้น พวกเขามีพลังที่สามารถทำลายหินที่หนักเป็นหมื่นๆตันได้ด้วยหมัดเดียว ถ้าพวกเจ้าต้องการเป็นผู้ฝึกตนระดับสูงให้ได้เร็วๆนั้น พวกเจ้าขยันต้องร่ำเรียน และฝึกการบ่มเพาะพลังวิญญาณ เพื่อปรับสมดุลกำลังภายในและกำลังภายนอก <sighs> ตระกูลเย่นั้นมีอำนาจเป็นอย่างมาก อีกทั้งยังเป็นตระกูลที่อยู่ภายใต้การปกครองของราชวงศ์ต้าเฉียด้วย มีเพียงคนในตระกูลหรือลูกศิษย์เท่านั้นที่จะสามารถฝึกฝนที่โรงฝึกของตระกูลได้ เย่หยาง แต่ข้านั้นก็เป็นแค่ข้ารับใช้ของตระกูลเย่ แถมยังถูกเรียกว่าขยะไร้ค่าอีก พวกเจ้าจงฟังสิ่งที่ข้าจะพูดต่อไปนี้ให้ดี การบ่มเพาะพลังวิญญาณคือการพัฒนาขอบเขตทะเลวิญญาณ โดยภายในนั้นเป็นสถานที่ลึกลับที่สถิตอยู่ภายในร่างกายของมนุษย์เรา และการที่ทะเลวิญญาณขยายตัวและวิวัฒนาการนั้นขึ้นอยู่กับการบ่มเพาะพลังวิญญาณของพวกเจ้าด้วย การบ่มเพาะพลังนั้นสามารถแบ่งเป็นได้หลายขอบเขต โดยขั้นแรกของการฝึกบ่มเพาะนั้นคือการก่อรากฐาน หากเจ้าต้องการที่จะก่อรากฐานให้มีความแข็งแกร่ง เจ้านั้นต้องเรียนรู้การเข้าถึงแก่นของทะเลวิญญาณภายในตัวของเจ้า วันนี้ข้าจะสอนวิธีที่จะเข้าสู่แก่นแท้ของทะเลวิญญาณ เขากำลังจะสอนวิธีการบ่มเพาะงั้นเหรอ ดูเหมือนว่าวันนี้ข้าตรงดีชะมัด เอ้ย เวนเอ้ย เอ้ย ไอ้เจ้าขยะเย่หยาง แกยังไม่ยอมรับอีกเหรอว่าไม่รู้จักวิชายุทธหรือกำลังภายใน เจ้ากล้าที่จะขโมยวิชาอันศักดิ์สิทธิ์ของตระกูล เจ้านี่มันเนรคุณจริงๆ นายน้อยตระกูลเย่เย่กวง เจ้ารู้ไหมว่าข้าดีใจขนาดไหนที่จับเจ้าได้คาหนังคาเขาน่ะ เฮ้ย ไอ้เศษสวายอย่างเจ้าอย่างเงียบสิวะ ลุกขึ้นมาสู้กับข้าสิ หยุดแกล้งโง่ได้แล้ว ข้ารู้ว่าเจ้านั้นรู้จักวิชายุทธมาช่วยข้าดูหน่อย เอ้ย หยุดเดี๋ยวนี้นะ ไอ้เชี่ย ไอ้สัตว์นรก แกมันละอย่างอายสิ้นดี เอาแต่ใช้ลูกกระจอกมาจัดการกับข้า ถ้าเจ้าแน่จริงแล้วก็อย่าเอาแต่หลบอยู่ภายหลังลูกน้องของแก ถ้าแน่จริงก็มาสู้กับข้าแบบตัวต่อตัวสิวะ ไอ้เศษสวะกากเตน โอ้ ถ้าข้าเป็นเศษสวากากเด่น แต่ว่าเจ้าที่เป็นขยะไร้ค่า จะขอท้าสู้กับข้าแบบ ตัวต่อตัว แค่เจ้ากับข้าสินะ ถ้าข้าชนะเจ้า เจ้าต้องสัญญาว่าจะไม่เอาเรื่องนี้ไปรายงานพวกผู้อาวุโส ฮ่าฮ่าฮ่าช่างน่าสมเพชก็ได้ข้าตกลงข้าจะไม่รายงานเรื่องนี้แต่เจ้าต้องสู้กับข้าด้วยทุกอย่างที่เจ้ามี ข้าคอยไม่ไหวแล้วข้าอยากจะปลดขยี้กระตุกและฉีกปากที่อดตีนั้นซะ เจ้าเด็กนั่นมันเสียสติไปแล้วงั้นเหรอถึงได้กล้าท้าทายนายน้อยนะ คอยเดี๋ยวก่อนข้ารู้จักมัน มันเป็นทาสของตระกูลเย่ตระกูลมันทำงานเป็นทาสมาหลายรุ่นแล้ว เป็นแค่ขยะแท้ๆ แต่กล้าท้าทายข้าวันนี้ข้าจะส่งเจ้าไปเฝ้ายมบาลเองเจ้าคนชั้นต่ำขยะไร้ค่า นั่นมันวิชาลับของตระกูลเย่กรงเล็บเอ็นซีดูแล้วนายน้อยโกงน่าจะประลุกจนเป็นผู้เชี่ยวชาญแล้วด้วยมันต้องเป็นแบบนั้นอยู่แล้วก็หมอนั่นเป็นถึงนายน้อยตระกูลเย่ที่อยู่จุดสูงสุดเลยนะเฮ้ยมับจับได้แล้ว อะไรกันแกจะทำอะไรน่ะ เฮ้ย เป็นแบบนี้ได้ไงเจ้าขยะนั่นมันมองวิชายุทธของนายน้อยออกงั้นล่ะ มันสามารถหลบหลีกและสวนกลับวิชาลับของตระกูลเย่ได้อย่างง่ายดายเจ้าหมอนี่น่าสนใจจริงๆแถมปฏิกิริยาตอบสนองและเทคนิคของมันไม่เลวเลยแต่ถึงอย่างนั้นก็ยังไม่พอ ทำไมกันจู่ๆตัวของมันก็หนักขึ้น เฮ้ นั่นมันพลังของขั้นก่อรากฐานเหลือเชื่อจริงๆไม่คิดว่านายน้อยจะบรรลุขั้นก่อรากฐานแล้วช่างน่ากลัวยิ่งนัก อย่าคิดว่าเจ้าจะสามารถจัดการข้าได้โดยใช้เทคนิคที่เจ้าไปขโมยมาและเรียนมา ฟังให้ดีนะเจ้าขยะความแตกต่างระหว่างข้ากับเจ้ามันต่างกันราวฟ้ากับเหว น้อยแน่แก ถ้าเกิดว่าเจ้าลืมไปแล้วว่าเจ้าคือใครเดี๋ยวข้าจะเป็นคนสั่งสอนให้เจ้ารู้จักที่ต่ำที่สูงเองเป็นเพียงแค่ขยะไร้ค่าหรืออาจจะมาเป็นมังกรงั้นเหรอไม่ว่าเจ้าจะพยายามยังไงก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงหรอก หุบปากเน่าๆของแกเดี๋ยวนี้นะ ข้ายังไม่ได้แพ้ซะหน่อยเข้ามาสู้กันต่อเลย น้อยแน่ งั้นเหรองั้นแกก็ไปลงนรกซะ <laughs> ทำได้แค่นี้งั้นเหรอ อะไรกัน ไอ้เจ้าเศษสวะขยะไร้ค่าปล่อยข้าเดี๋ยวนี้นะเอ้ย ก็ได้ถ้าไอ้เจ้าแมลงโสโครกอย่างแกอยากจะตายมากเดี๋ยวข้าจะจบชีวิตอันไร้ค่าของแกให้เอง ว้าเฮือฝึก ใครกันกล้าเข้ามาหยุดการต่อสู้ของข้า คุณ ข้าเองแหละที่เป็นคนทำ คุณหนูเย่ชิงหลาน ท่านพี่ชิงหลาน ท่านพี่ไอ้เจ้าขยะนี่มันแอบขโมยวิชายุทธของตระกูลเรา มันสมควรตายนะแต่ยายท่านพี่ถึงช่วยชีวิตไอ้คนทรยศนี้ด้วย เมื่อกี้เขาพูดกับนางว่าท่านพี่งั้นเหรอ นางเป็นใครกัน ทำไมนายน้อยถึงเคารพนางขนาดนั้น ท่านผู้นั้นคือหลินชินหลานคุณหนูตระกูลเย่ นางถูกส่งไปเรียนที่นิกายเทวนภาเพื่อฝึกฝนและบ่มเพาะตั้งแต่เด็ก และนางยังเป็นอัจฉริยะ มันไม่ใช่เรื่องแปลกหรอกที่พวกนายอาจจะไม่รู้จัก ข้าว่าเจ้าเข้าใจอะไรผิดไปนะ ข้าไม่ได้ช่วยชีวิตมัน ข้าแค่ไม่อยากเห็นพวกเจ้าสู้กันเยี่ยงสุนัขที่หอฝึกวรยุทธ์เท่านั้นเอง อีกอย่างข้าทนไม่ได้ที่เจ้าจะเอาวิชาลับของตระกูลมาสู้กับไอ้เศษสวะอย่างมัน แต่ท่านพี่หลินนี่มัน ท่านพี่หลินงั้นเลย เจ้ากล้าขัดคำสั่งข้าอย่างนั้นเหรอ เอ้ยพลังอะไรกันช่างน่าเกรงขามจริงๆ แค่พลังที่ปล่อยออกมาก็น่าอัศจรรย์แล้ว นี่นางอยู่ระดับไหนกันแน่เนี่ย ท่านพี่ท่านพูดถูกแล้ว ข้ามันก็เป็นเพียงแค่มดอันต้อยต่ำ โอ้ว้าว ถ้าข้าเห็นศิษย์คนไหนสู้กันนอกหอฝึกวรยุทธ์อีกครั้ง ข้าจะส่งมันไปยังแดนชำระของหอคมกฎ จงดีใจซะเถอะเจ้าขยะเย่หยาน วันนี้ข้าจะไว้ชีวิตของเจ้าก่อน เราต้องฝึกกำลังภายในและบ่มเพาะให้มากกว่านี้ ถ้าอยากเอาชนะนายน้อยให้ได้ เราต้องพยายามให้มากกว่าคนอื่นๆ จัดลำดับลมปราณให้มันกระจายไปทั่วร่าง เพื่อที่ว่าจะได้ทำให้พลังวิญญาณจากการบ่มเพาะนั้น ค่อยๆเข้าสู่แกนกลางภายในจิตใจ เวนเอ้ย นี่ข้าล้มเหลวอีกแล้ว มีแค่คนที่มีพรสวรรค์หรอที่จะโบยบินบนท้องฟ้าได้ หรือว่าสวรรค์กำหนดให้ข้านั้นเกิดมาให้เป็นแค่ทาสที่ต้องถูกรังแกไปทั้งชีวิตเลยงั้นเหรอ เป็นแค่ขยะแท้เจ้าไร้ค่า เย้ย ไหนๆข้าก็เกิดมาแบบไม่มีพรสวรรค์แล้ว ข้าก็จะฝึกให้หนักขึ้นอีก เพื่อชดเชยส่วนนั้น ข้าไม่เชื่อหรอกว่าข้านั้นจะไม่มีทางเข้าสู่ทะเลวิญญาณได้3 ชั่วโมงต่อมา อะไรนะ ฟิวฮึบ ฮะ นี่มันอะไรกัน เจ้าห้ามขยับจากตรงนั้น แล้วก็ส่งกล่องนั้นมาให้ข้า ในนั้นมันคือยาก้าวเปลี่ยนจินตาของข้า อย่าไปเชื่อมัน เจ้าห้ามส่งให้มันเด็ดขาดนะ ของในนั้นมันมีค่ามาก คุณหนูชินหลาน เมื่อกี้คุณหนูว่าไงนะ ข้าไม่ค่อยได้ยินเสียงนางเลย เดี๋ยวนะ นี่มันยาก้าวเปลี่ยนจินตาระดับสูงนี่ ตำนานกล่าวว่ายานี้สามารถปรับสมดุลร่างกายเพิ่มพลังในการบ่มเพาะด้วยแหละ ยานี้ยังเป็นสมบัติระดับสูงที่จะช่วยให้ผู้ที่กินมันมีความสามารถเทียบเท่าถวยเทียบได้เลย ถ้าตำนานนั้นเป็นเรื่องจริง งั้นเรา อาอ้ำเฮ้ยอะไรกัน เมื่อกี้มันกลืนเข้าไปงั้นเหรอ ไอ้เจ้าสารเลว เจ้ากล้าดีไงถึงได้กินยาของข้า เจ้าคงไม่รู้สินะว่าใต้กองปราบอันใหญ่หลวงไว้แล้ว ช่วยอยู่ จงเตรียมตัวตายได้เลย ฟิงยา เฮ้ยความรู้สึกนี่มัน เฮ้ย วรยุทธ์นี่มัน วรยุทธ์ขั้นสูงของนิกายเทวานาผาทันทั้งห้าสายฟ้าแห่งความตาย ข้าตกใจเลยทีเดียวที่เจ้าสามารถใช้วรยุทธ์ขั้นสูงได้อย่างชำนาญ สมกับที่เป็นคนหนูของตระกูลเย่จริงๆ ฮึ แต่ว่าแย่หน่อยนะ ที่ข้าก็มีวรยุทธ์ขั้นสูงเหมือนกันน่ะ เจ้าลองลิ้มรสพลังของคัมภีร์มารแห่งสวงสวรรค์และพื้นพิภพซะเถอะ ช่วยยูตั้งแต่วันนี้ตระกูลของข้าขอตัดความสัมพันธ์กับนิกายแจ่มจรัส เจ้าไม่เพียงแค่ปล้นสมบัติอันศักดิ์สิทธิ์แต่ยังกล้าสังหารเหล่าศิษย์ของข้าอีกด้วย ข้าเลนเชียนหลานขอสาบานว่าที่นี่จะเป็นหลุมพรางศพของเจ้า คุณหนูเจ้าแน่ใจนะว่าจะทำได้ตามที่พูดนะ ตระกูลของเจ้าฉลาดจริงๆที่ปกปิดความผิดจากทั่วทั้งโลกได้ แต่เจ้าลืมไปหรือเปล่าว่าในอดีตตระกูลเจ้าไปขโมยยามาจากที่ไหน ตระกูลเจ้าไปขโมยยามาแล้วยังบอกอีกเหรอว่า ยานี้เป็นของตระกูลเจ้าอีก อย่างนี้เป็นความผิดของพวกนั้นเองที่อ่อนแอ ไม่ช้าก็เร็วพวกนั้นก็ต้องถูกคนอื่นที่แข็งแกร่งฆ่าอยู่ดี ถ้างั้นเจ้าของเดิมก็คือสถาบันจอมยุทธเซียนเจียที่มีชื่อเสียงงั้นเหรอ ข้าขอบใจท่านมากคุณหนู ดูแล้วพวกนั้นคงลืมไปแล้วว่าเรายังมีชีวิตอยู่ แต่ถึงอย่างนั้นก็เถอะ ไม่อยากเชื่อเลยว่าดวงตาของข้าจะสามารถอ่านการเคลื่อนไหวของพวกเขาได้ทั้งหมด อีกทั้งการมองเห็นยังเฉียบคมขึ้น หรือว่านี่จะเป็นผลของยากัน ข้าว่าเจ้าปกป้องหน้าตาเจ้าให้ดีเถอะ ไม่อย่างนั้นจะโดนข้าเผาแน่ เฮ้ แย่แล้ว เวนเอ้ย ข้าไม่น่าดูถูกมันเลย ไม่คิดเลยว่าคัมภีร์ของมันจะมีพลังมากมายขนาดนี้ <laughs> ไม่ร้องนะ ดูเจ้าซีคนหนูแห่งตระกูลเย่ ถึงแม้จะเกิดมาพร้อมกับพรสวรรค์ แต่เจ้ากลับไม่สามารถต้านทานการโจมตีที่อยู่ในขอบเขตต่ำกว่าเจ้าได้ ถ้าผู้คนเรียกเจ้าว่าผู้เยี่ยมยุทธ แล้วข้าควรเรียกเจ้าว่าอะไรดีนะ เจ้าน่ะรู้สึกไงบ้างเหรอที่ถูกข้าแต่ถูกข้าเล่นงานจนไม่สามารถขยับร่างกายได้ <coughs> นี่เป็นผลจากทันทั้งห้าอวัยวะภายในนายจะแตกออก เจ้าก็ประมาทเหมือนกันนั่นแหละ เดี๋ยวนะ มันเป็นได้ไง แฮ่ๆคิดว่าจะไม่รอดซะแล้ว ดูเหมือนว่าเจ้าจะสามารถดูดซับพลังจากยาได้สินะ ดูแล้วเจ้าคงเป็นทาสของตระกูลเย่สินะ ตระกูลเย่นั้นมีชื่อเสียงด้านการปฏิบัติกับพวกทาสเยี่ยงเสสวะ แล้วดูจากสภาพร่างกายของเจ้าแล้ว ข้าบอกได้เลยว่าชีวิตของเจ้ามันช่างน่าสมเพชแค่ไหน ไอ้หนุ่มข้าให้โอกาสที่จะแก้แค้นตระกูลเย่ เจ้าจงเอาดาบของข้าไปตัดหัวของนางนั้นซะสิฮะ เอาดาบข้าไป ยาที่เจ้ากลืนไปมันคือยาก้าวเปลี่ยนเจนตาในตำนาน พลังปราณในยานั้นหากเจ้าไม่ได้บ่มเพาะในวันนี้ มันจะทำให้ร่างกายเจ้าระเบิดออกเป็นเสียงๆและเจ้าก็จะตายลง แต่ถ้าเจ้าสังหารนางข้าจะช่วยเจ้าบ่มเพาะและสอนเทคนิควรยุทธ์ต่างๆ ที่จำเป็นต่อการบ่มเพาะให้ เข้าใจแล้ว ดูเหมือนว่าเราจะเจอกันอีกครั้งแล้วสินะคุณหนู แต่ครั้งนี้มันค่อนข้างต่างกับครั้งที่แล้ว ที่เราเจอกันท่านว่างั้นไหม อย่าพูดพร่ำทำเพลงเจ้าจงรีบสังหารข้าซะ ถ้านั่นเป็นสิ่งที่เจ้าต้องการจริงๆ อย่าหวังว่าข้าจะร้องขอความเมตตาจากขยะไร้ค่าอย่างเจ้า งั้นเลยครอบครัวข้ารับใช้ตระกูลเจ้ามาหลายสิบปี แต่คนของเจ้าก็ปฏิบัติกับพวกข้าไม่ต่างจากสัตว์เดรัจฉาน นี่นั้นเป็นความผิดของตระกูลเจ้าเองที่ทำให้ข้าต้องเป็นคนแบบนี้ เพราะงั้นถ้าจะโทษหรือโกรธก็จงไปโทษหรือพวกมันเถอะ ข้าขอโทษ ข้าไม่มีทางเลือกอื่นจริงๆ ข้าเป็นหนี้ชีวิตนาง ไอ้สารเลว ถึงแม้ว่าตระกูลเย่อาจชั่วช้าไปบ้าง แต่นางก็ช่วยชีวิตข้าให้รอดพ้นจากความตาย ไม่ว่าสาเหตุเพราะสงสารหรือเวทนาก็ตาม เจ้าจะให้ข้าสังหารผู้มีพระคุณอย่างนั้นหรือ ข้านั้นจะกล้าทำได้ยังไงกัน ไอ้ทาสคนนี้ข้ามั่นใจว่าข้าเคยพบมันมาก่อน แต่ถึงเป็นอย่างนั้น ข้าก็จะไม่ได้ว่าไปช่วยมันตอนไหน ไอ้เจ้าขยะเพื่อ ไปลงนรกซะเถอะ ตุงว้า ขยะเยี่ยงเจ้ามีหน้าที่เป็นทาสรับใช้ผู้แข็งแกร่งไปทั้งชาตินั่นแหละ ฮะ เหมือนว่าชวยยูมันจะตายแล้วนะครับ และก็มีของอะไรมากมายออกมาจากร่างของมัน พวกนั้นมันอะไรกันน่ะ เจ้าไม่ต้องตกใจไป ผู้ฝึกตนที่บรรลุขั้นสร้างรากฐานแล้วนั้น จะสามารถสร้างมิติเก็บของได้ แต่เมื่อใดที่ผู้ฝึกตนนั้นตายไป ของพวกนั้นก็จะออกมา อธิบายง่ายๆก็คือ อีกมิติที่อยู่ภายในจิตใจของมนุษย์นั้นแหละ ของพวกนี้มันเป็นของเจ้าแล้ว เพราะเจ้าเป็นคนสังหารมัน ข้าไม่สมควรจะอยู่ที่นี่นานเกินไป ข้าต้องรีบฟื้นฟูพลังแล้วออกจากที่นี่โดยเร็ว ดูแล้วมีแต่ของดีๆทั้งนั้นเลย เอ้ย อันนี้มันมี ออร่าที่น่าเกรงขามปล่อยออกมา โอ้ว้าว เย้ย นี่มันอะไรกันน่ะ ดูน่ากลัวชะมัด ฟูม พลังที่แข็งแกร่งขนาดนี้มาอยู่ที่นี่ได้ไง เอ้ยฮิวตุ่ม เอ้ย หัวข้าทำไมรู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างที่หนักมากมาทับตรงหน้าอกเลย เอ๊ะ อะดูเหมือนว่าท่านจะช่วยข้าไว้อีกแล้วสินะคุณหนู เอ๋ยออกไปจากข้าเดี๋ยวนี้นะไอ้โรคจิต คุณหนูใจเย็นๆแล้วฟังที่ข้าพูดก่อน ข้ากระเตนมาตรงนี้ข้าไม่ได้ตั้งใจจริงๆนะ มันเป็นแค่อุบัติเหตุข้าสาบานต่อหน้าฟ้าดินเลยเชื่อข้าเถอะ เฮ้ยท่านจะไปไหนน่ะ ไปขี้มั่ง ให้ตายสินางช่างรวดเร็วเสียจริงๆข้าเองก็ควรรีบลงจากเขานี้เหมือนกันสินะ พลังนี้อีกแล้ว ข้าสัมผัสได้ว่ามันกำลังไหลเวียนอยู่ในตัวข้า มันน่าจะเป็นพลังปราณศักดิ์สิทธิ์ของยาเก้าปรินจินตา พลังปราณกำลังเอ่อล้นออกมาอย่างที่เจ้านั่นพูดเลยนี่นะ ข้ากำลังจะระเบิดอย่างนั้นเหรอ ติดตามตอนต่อไปด้วย ฮ่า และแล้วตอนต่อไปก็มาเสริมให้ ข้าอยู่ที่ไหนกันเนี่ย นายท่าน นายท่านที่ที่ท่านอยู่ตอนนี้คือมิติภายในร่างกายของท่าน ตัวข้านั้นคือพลังศักดิ์สิทธิ์ของยาก้าวเปลี่ยนจินดา เป็นผู้ที่จะช่วยท่านทะลวงเข้าสู่ขอบเขตทะเลวิญญาณ ขอบเขตวิญญาณ แล้วยังมีมิติในร่างกายงั้นหรือ ไม่ใช่ว่าแม่นางเย่บอกว่าเราจะสามารถสร้างมิติเก็บของได้ต้องเข้าสู่ขั้นรากฐานก่อนงั้นเหรอ ไม่มีทางเรื่องแบบนี้เป็นไปไม่ได้ เจ้าโกหกข้าจงบอกมานะว่าเจ้าเป็นใครกันแน่ แล้วทำไมเจ้าต้องเรียกข้าว่านายท่านด้วย ข้าคือจิตสำนึกที่อยู่ภายในมิติเก็บของ หรืออีกชื่อคือมิติแห่งหมอกของท่านไง ในทางเทคนิคแล้วข้าก็คือส่วนหนึ่งของนายท่าน เพราะงั้นนี่คือสาเหตุที่ข้าเรียกท่านว่านายท่านไง จิตสำนึกงั้นเหรอ แล้วทำไมถึงได้เป็นผู้หญิงกันล่ะ เฟลสายดาพิฆาต เจ้าจะทำอะไรกับข้านะ ทุกๆคนที่อยู่ภายในหมอกนี้นั้นมีลักษณะเฉพาะกันทั้งนั้น เดี๋ยวนะ งั้นนี่คือมิติหมอกของข้างั้นเหรอ ใช่แล้วภายในนี้ทุกอย่างจะถูกล้อมรอบไปด้วยจิตสำนึกของท่าน นายท่านเข้าใจที่ข้าพูดไหม หรือจะให้ข้าอธิบายอีกรอบ แบบนี้ไง เอ๊ะ นี่มันอะไรกันข้าออกมาแล้วงั้นเหรอ เดี๋ยวก่อน ไม่ใช่ว่าเจ้าเป็นส่วนหนึ่งของจิตใต้สำนึกของข้างั้นเหรอ แล้วนี่เจ้าออกมานอกเขตวิญญาณได้ไง ทำไมข้าถึงเห็นเจ้าในโลกนี้ด้วย ทำได้ไงกัน ข้าเป็นเพียงแค่วิญญาณ ปกติแล้วจะมีแค่ท่านที่เห็น แต่ถ้าเป็นผู้ฝึกตนระดับสูงก็จะรับรู้ออร่าของข้าได้เช่นกัน งั้นเหรอ ขอสัมผัสหน่อยนะ ฮึ เอ้ย ไอ้ ช่างเป็นออร่าที่ทรงพลังจนรู้สึกได้เลยว่าแข็งแกร่งกว่าเย่ชิงหลาน แล้วก็ชวนยู่เสียอีก เจ้าบอกว่าข้าเป็นเจ้านายใช่ไหม ทำไมเจ้าถึงทำกับข้าอย่างนี้ แถมไม่ฟังคำสั่งข้าล่ะ แล้วทำไมต้องตบหน้าข้าด้วย ยกโทษให้ข้าด้วยนายท่าน ถึงแม้จะเป็นจิตสำนึกของท่านก็ตาม แต่ข้าก็มีสติปัญญาเป็นของตนเองนะ ข้าไม่สนใจคำพูดของเจ้าหรอกนะ เข้าใจแล้ว3 วันต่อมาสนามหลังบ้านตระกูลเย่ เจ้าต้องกินเยอะๆนะ จะได้โตไวๆ เอ๊ะ ทำไมตรงนั้นถึงมีคนเยอะจังเลย ข้ารีบไปเก็บผลไม้แล้วก็ไปดูดีกว่าว่าเกิดอะไรขึ้น อ้าวข้าก็อยากจะไปแล้วนะ
โอ้ห่วยอะไรแล้วนั่นน่ะ
เอาละฟังข้าให้ดี วันนี้จะมีการทดสอบคัดเลือกศิษย์คนที่ต้องการเข้ารับการทดสอบ เพื่อเป็นผู้ฝึกยศไปพร้อมกับคุณหนูชิงหลาน เย่วู่ คนพวกนี้งั้นเหรอที่จะรับการทดสอบของนิกายเทวานภาน่ะ โทษทีนะช่วยหลีกทางหน่อย ขอผ่านหน่อยช่วยหลีกทางให้ที ได้เลยครับคุณหนู เฮ้ย ไอ้หนุ่มตรงนั้นน่ะ มานี่หน่อย ฮะ ข้าเหรอ ดูสิ ไอ้หมอนี่มันเหมือนเพิ่งออกมาจากกองขยะเลย ฮะ ฮ่าฮ่า ขอดูหน่อยเถอะว่ามันจะเก่งแค่ไหนกัน ท่านหลิน ท่านคงไม่รู้สินะว่ามันเป็นใคร ข้าจะบอกให้เอง มันคือทาสของตระกูลเย่เรา และมันมีความสามารถแค่เลี้ยงม้าเท่านั้นแหละ